ทีมที่2นะครับ Cyclops ผมจะใช้เป็นทีมนี้ นะ เราจะใช้ซูซูนะ ล้างท้ายเลย เพราะว่า ซูซูนะเนี่ย damage แรงจัดจ้านมาก ซึ่งตายก่อนแน่นอนเหมือนเอามาเป็นตัวล่อตีน แน่ๆ ตายแน่นอน นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ทำ damage เร่งให้เร็วที่สุด ส่วนเรื่อง UB เราไม่ต้องห่วงมาก เพราะว่าเรามีทามากิในการลด UB ของบอสนะครับ แล้วก็มี มิซึกิในการ กาง field ลดเกราะ แล้วก็มีมาโคโตะช่วยลดเกราะอีกทีหนึ่ง ส่วนตัว ของอาริสะเนี่ยจะยิงรัวรัวรัวไปเลย ผมคิดว่าซูซานะน่าจะได้ออก UB ประมาณ1ครั้งก่อนตายนะ ทีมนี้ damage น่าจะไม่สูงมาก น่าจะอยู่ที่ประมาณ 300,000เรียบร้อยตายไปแล้วครับซูซานะ 430,000ไม่ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ ทีมนี้ถือว่าโอเคนะ เพราะผมลองมาหลายทีมแล้ว ไม่งั้นผมไม่ save ทีมแล้วนะฮะ ต่อไปทีมสุดท้าย ทีมสุดท้ายเป็นทีมนี้ ที่ผมซ้อมไว้ ทีมนี้ผมจะใช้ โนโซมิเป็นตัว ยืนหน้าเป็นตัวแท้งนะครับ เพราะว่าโนโซมิเนี่ยมี skill กาง field ให้เพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับ ก็คือจะกาง field heal เป็นตัว healer ให้เพื่อนนะครับ เลือดก็จะขึ้นเรื่อยๆทำให้เพื่อนตายยากกว่าเดิม แล้วก็4ตัวหลังที่เหลือเนี่ยเป็นตัวยืนหน้าแถวเดียวกันหมดเลย เพราะงั้นเวลาไปตีบอสเนี่ยมันจะไปกองรวมกันข้างหน้าเป็นกลุ่มเลยครับ แล้วโนโซมิได้ฮิวแน่ๆนะ ได้ฮิวทุกคนเลือดก็จะเด้งเรื่อยๆ โอกาสที่แต่ละตัวตายมันก็จะน้อยลงนะครับ อาจจะมีตายบ้าง แต่ว่าอาจจะตายช้ากว่าเดิม ใช้มิมินะครับ ที่มี skill ในการ เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับ จีต้ามีพลัง มีข้อดีอยู่ที่ เป็นตัว damage สายประชิดกายภาพที่ มีการเร่ง TP ที่เร็วนะครับทำให้ ออก UB ได้ไวนะครับ ส่วน ตัวเอริโกะนะครับ น้องเอริโกะเนี่ย ตัวนี้นะครับ น้องเอริโกะก็จะ ทำ damage อย่างสูง เพราะว่า น้องมี skill นี้นะครับน้องเอริโกะ จะมี skill ที่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพตัวเองนะครับแล้วก็ ทำ damage กายภาพแล้วก็ติดพิษด้วยนะครับ ส่วน UB เนี่ย คือเนี่ยทำ damage กายภาพสูงมากแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตัวนะครับคือสูงมากนะเขาใช้คำว่าสูงมากนะ ส่วนข้อหลังนี่เราไม่ได้ใช้กับบอสอยู่แล้วก็คือถ้าฆ่าได้ก็จะเพิ่มพลังกายภาพอย่างมากเนี่ยคือ เรา ไม่ได้ฆ่าบอสเราไม่ได้ฆ่าบอสหลายตัวอยู่แล้ว นะครับ มาโกโตะก็รู้ดีเอามาลดเกราะนะครับก็ตามนั้นไปลองกันเลย Let's go
生かしておけません。生かしておけません。生かしておけません。あなた様のために。消えます。
เอื้อจะตาย
レッドリーパリ。生かしておけません。あなた様のために。
อย่างที่บอกนะครับตัวของน้องเอริโกะเนี่ยเขา ทำ damage ได้แรงมากนะครับเพราะงั้นเขาจะตายก่อนนะครับ400,000นะไม่น่าเกลียดนะครับ ก็จะได้400,000 2ทีมแล้ว ส่วนทีมแรกผมจะอธิบายใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้มีคลิปอื่นมาคั่นนะครับ ผมจะอธิบายทีมแรกใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีมแรกคือทีมนี้เรายืมมาโคโตะ5ดาวนะครับทีมนี้จะใช้จุนเป็นตัวแทงค์นะครับแล้วก็จุนเนี่ยมี skill ในการ heal เพื่อนร่วมทีม ที่ HP น้อยสุดนะครับ1ตนนะครับปานกลางนะครับแล้วก็มี skill ในการ ลดเกราะนะครับลดเกราะของตัวข้างหน้า1ตัวนะครับนี่ครับ skill ลดเกราะ ป้องกันกายภาพก็คือเอามาลดเกราะด้วยก็เอามาฮิวนิดนิดหน่อยๆนะครับส่วนตัวแล้วก็เอามาแทงนั่นแหละ นะคาโอริก็อย่างที่รู้กันเป็นเทพแห่งการต่อยบอสอยู่แล้วเพราะเขาต่อยได้แรงสุดๆมาโคโตะก็ลดเกราะเหมือนเดิม น้องโคโคโรก็จะเป็น น้องก็จะเป็นตัวที่ใช้ UB แล้วก็เพิ่มพลังการ โจมตีกายภาพให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ buff อื่นๆอีกนะครับ ส่วนชิโอริก็คือเป็น ตัว สายยิงไกลที่มี damage ที่สูงนะครับแล้วก็มีการทำ TP ได้รวดเร็วแล้วก็ยิ่งยิงแล้วก็ยิ่งยิงยิ่งแรงด้วยนะ ซึ่ง ในกรณีนี้ถ้าเอามาลงเนี่ยชิโอริจะโดนโจมตีเป็นเป้าแรกแน่นอนเพราะว่าน้อง ทำ damage แรงสุดนะครับในทีมตอนนี้ นะฮะ ถ้าใครทำได้ สักหลายๆดาวมันก็จะตาย เพราะน้องชิโอริแกก็จะตายได้แบบ ช้ากว่าเดิมนะ ผมเคยลองตัวอื่นหมดแล้วนะครับ ก็จะแนะนำตัว พวกนี้สำหรับ เฉพาะ คนที่ไม่มีมาโคโตะนะ อันนี้คือไม่มีมาโคโตะนะผมก็จะใช้ทีมแบบนี้ ในกรณีใช้ทีมแบบนี้ ชิโอริเราได้ยิงบ่อยแน่นอนทำ damage บ่อย แต่ว่าต้องยอมตายก่อน
光のご加護畳みかけましょう。
ต่อให้น้องจะยอมตายก่อนยังไง total damage เราก็ ไม่ได้ ด้อยอะไรเลยนะครับ 678,000 นะครับ ก็ประมาณ 680,000 เลย เบสพื้นฐานก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 630,000 650,000 ประมาณนี้นะครับถ้าจริงๆนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับบอส Cyclops นะครับ ยังไงก็ ใครที่รับชมแล้วก็ ฝากกด ไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารคอนเทนต์ ทุกครั้งที่มา stream มาไลฟ์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็มาสอบถามกันแบบสดๆได้นะครับ ทุกวันนะครับ ไม่รู้ทุกวันเนี่ยคือทุกวันไหนบ้างนะฮะ แล้วก็ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ See you next one.